ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับข้อพิพาทระหว่างร้านโชห่วยแบรนด์ดังที่หลอกลวงผู้ลงทุนที่เข้าไปลงทุนมีความเสียหายถึง สองพัน ล้านบาทที่เป็นข่าวดังในช่วงนี้นะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไร ที่ผมได้ดูและได้ติดตามและข้อกำหนดต่างๆ มันสมเหตุสมผลและมันทำไมมันถึงเกิดความเสียหายเยอะขนาดนี้ครับผมก็เพื่อนๆนะครับที่ไม่ติดตามในวงการของร้านโชห่วย หรือว่าไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับการลงทุนต่างๆ ที่เกี่ยวกับร้านขายของชำนั้น มันมีข้อกำหนดอะไรบ้างเกริ่นให้ฟังให้ก่อนดังนี้นะครับ โมเดลธุรกิจแบบนี้ก็คือการที่ เราร่วมลงทุนเปิดร้านขายของชำในแบรนด์ของเขานะครับผมการลงทุนคือ หนึ่ง ในส่วนของค่าประกัน สองแสน บาทนะครับที่เขาจะยึดค่าประกันไว้ ถ้าไม่ครบกำหนดสัญญาก็จะยึดเงินประกันนั้นไปนะครับ รู้สึกว่าสัญญาจะ สาม ปีนะครับผม ถ้าหมดสัญญาเงินประกันคืนนั่นเอง สองแสน บาทในส่วนแรก และในส่วนที่สองคือต้องปรับปรุงร้านค้าร้านขายของชำเดิมของเพื่อนๆ หรือถ้าเกิดจะเปิดร้านใหม่เลย จะต้องปรับปรุงในรูปแบบของร้านค้าที่เขากำหนดมาให้สวยงามเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ ของในร้านของเขาที่จะมาลงทุนให้ จะมีมูลค่าสูงมากก็คือก่อนจะเปิดร้านร้านนึงอ่ะร้านขายของชำจะต้องลงทุนโดยประมาณก็ สี่ถึงห้าแสน หรือว่าเป็นถึง หนึ่งล้านบาทขึ้นไป เพราะสินค้าในร้านของเขาจะเป็นของบริษัทเขาทั้งหมด ชั้นต่างๆ หรือสินค้าต่างๆ และก็เครื่องคิดเงินในระบบ พี โอ เอส ก็เป็นของเขาทั้งหมด เราแค่ลงทุน สองแสน บาท และก็ปรับปรุงร้าน และก็ขายของให้เขานั่นเอง ในส่วนของการแบ่งกำไรนะครับ ก็ทางที่ผู้ขายที่ผู้ร่วมลงทุนนั้นก็จะได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนของบริษัทก็จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นการแบ่งเปอร์เซ็นต์จากกำไรอีกทีนะครับผม ก็ดังนั้นปกติที่เราจะเปิดร้านเองก็จะได้กำไรเป็นของเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แบ่งให้ทาง บริษัทนั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม และผมจะเล่าต่อไปนะครับว่าทำไมมันถึงเกิดปัญหาถึงเกิดข้อพิพาทและถึงเกิดการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นครับผม ข้อแรกนะครับก็คือในส่วนของเงินหายเงินขาดสินค้าหาย แล้วก็การส่งเงินไม่ทันกำหนดครับผม ก็เนื่องจากทางบริษัทนะครับผมได้กำหนดว่าเพื่อนๆที่ขายของในแต่ละวันน่ะจะต้องส่งเงิน ภายในเวลาที่กำหนดนะครับผม ถ้าไม่ส่งเงินยอดขายในแต่ละวันในตามเวลาที่กำหนดก็จะมีค่าปรับนะครับผม ที่เพื่อนๆที่ร่วมลงทุนนั้นเจอนะครับก็คือในส่วนของค่าปรับนี่แหละ และในส่วนต่อไปนะครับผมคิดว่าในส่วนที่ของหาย ซึ่งปกติแล้วคนอย่างเราๆอยากเปิดร้านขายของชำนี่ก็ก็อาจจะมีกินของตัวเองบ้างนะครับ แต่ผมคิดว่าของกินในร้านในร้านของเขาในร้านของเขาซึ่งเราเป็นคนขายนะครับ ปกติเราก็ต้องยิงทุกครั้งนะครับผม บางรายบางเคสนะครับก็จะหายเป็นหมื่นๆต่อเดือนนะครับผม เขาจะมี คิว ซี หรือว่าผู้ที่จะมาตรวจสต็อกนะครับ เข้ามาตรวจสต็อกผู้ที่ร่วมลงทุนอยู่ มันหายเป็นหมื่นเป็นพันเนี่ย มันก็ถือว่าผิดวิสัยนะครับผม แทนที่ทางที่บริษัทจะตรวจสอบให้อย่างชัดเจนว่ามันเกิดจาก เราเอาไปกินเอง เอาไปใช้ หรือเอาเอาไปขายขายแล้วยังไงก็แล้วแต่ที่ไม่ผ่านระบบของเขานะครับผม แต่ผมคิดว่ามันไม่มันไม่น่าที่จะเยอะขนาดนั้น ในส่วนผมคิดว่ามันเป็นในส่วนของระบบ พี โอ เอส ของเขานะครับ ที่น่าจะมีปัญหา และก็ไม่ได้รับการตรวจสอบอย่างชัดเจนว่ามันเกิดจากระบบของเขาหรือเปล่าที่ระบบการตัดสต็อก หรือบางทีก็มีหลักฐานแล้วก็มีคลิปเกิดมาว่ามีการตัดสต็อกเอง หรือว่ามีการขายเอง เช่นเราสมมติเราขายเบียร์หนึ่งลังไปเนี่ยก็มีการทำการขายเองเกิดขึ้นเอง มันปริ้นบิลออกมาและระบบมันตัดว่า ขายไปหนึ่งลัง แล้วก็ตัดเองอีกหนึ่งลัง ก็แสดงว่าหายไปสองลัง ดังนั้นแต่เราได้มีเงินแค่หนึ่งลัง ดังนั้นเงินเราก็ขาด เงินเราขาดเสร็จ เราก็ไม่มีเงินที่จะส่งภายในตะวัน เราก็คือต้องจกเงินจกก็เลยกต้องเราก็ต้อง ควักเงินตัวเองเพื่อที่จะจ่ายเข้าไปให้มันเต็มระบบ ดังนั้นมันก็เกิดการเป็นดินพอกหางหมูว่าเฮ้ยเราต้อง จ่ายเข้าไปสต็อกไม่ตรง ดังนั้นมันเกิดความที่เราแบบว่าต้องรับผิดชอบสินค้าที่มันหายไปนั่นเอง ซึ่งมันหลายเดือนเข้าหลายเดือนเข้ามันก็เกิดดินพอกหางหมู แล้วก็เราไม่มีเงินจ่ายแล้ว เรามีเงินจ่ายของเขาและของก็หายยกเลิก ยกเลิกสัญญา การยกเลิกสัญญาก่อนกำหนด เงิน สองแสน ก็จะต้อง ถูกริบไปหรือว่าถูกยึดไปนั่นเองครับผมก็เลยครับผมทำให้เกิดความเสียหายนะครับผม ต่อมาที่ผมคิดว่าเห็นว่าไม่เป็นธรรมก็คือในส่วนของด้านภาษีนะครับผมอธิบายอย่างนี้ปกติภาษีของร้านขายของชำนะครับก็จะเอารายได้ทั้งหมด แล้วก็ไปคำนวณภาษี อันนี้พูดถึงการเป็นร้านของเราก่อนนะครับผมเราจะเอารายได้ทั้งหมดไปคำนวณภาษีถ้าเอาง่ายๆก็คือหัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปคำนวณภาษีแต่นั่นเป็นร้านของเราแต่ในส่วนของผู้ที่ร่วมลงทุนจะโดนแบบนี้ครับผมผู้ที่ลงทุนจะได้เงินในส่วนของกำไรหรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ในส่วนของสินค้า ในร้านเป็นสินค้าของเขาทั้งหมดนะครับผมแต่การคำนวณภาษีที่เพื่อนๆที่ร่วมลงทุนนั้นที่ได้แบกภาระอยู่ก็คือ เหมือนกับเป็นเจ้าของร้านปกติเลยแต่รายได้เราส่งให้เขาทุกทุกวันนะครับผม ดังนั้นภาษีก็คิดเต็มเหมือนกับเป็นเจ้าของร้านเองปัจจุบันแต่จริงๆแล้วในส่วนของภาษีผมคิดว่าน่าจะคิดในส่วนของกำไรเท่านั้นยกตัวอย่างนะครับเพื่อนๆขายต่อปีได้ หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสน บาทนั้น จะต้องไม่ใช่เอามาคำนวณครับผม หนึ่งแสน บาท จะต้องไปทางให้ทางบริษัทนั้นคำนวณเราจะได้แค่ในส่วนของถ้าเกิดสมมติว่ากำไรในแสนบาทนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ต้องเอา หนึ่งหมื่น บาทนั้นมาคำนวณภาษีให้กับเราครับผมแต่ทีนี้ไม่ใช่ ภาระต่างๆของภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีในส่วนของภาษีของร้านค้า ทางผู้ร่วมลงทุนจะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดนะครับผม จะเอาไปคำนวณภาษีและเป็นภาระของผู้ที่ร่วมลงทุนแต่จริงๆผมคิดว่ายอดที่จะไปคำนวณภาษี จะต้องเป็นยอดที่ปันผลครับผม ดังนั้นนะภาระภาษีก็ทับถมทั้งภาษีแวตอ่ะลืมบอกไปว่าถ้าคุณเปิดร่วมลงทุนนั้นภาษีแวตเขาจะให้เข้าภาษีแวตเลยนะครับผม ดังนั้นจะต้องเสียภาษีแวตตั้งแต่เดือนแรก ถือว่าเป็นการเอาเปรียบมากนะครับในส่วนของข้อนี้ แต่ข้อก่อนนะที่ของหายเนี่ยอาจจะต้องพิสูจน์ในส่วนของหลักฐานและในส่วนของระบบต่างๆนะครับ ดังนั้นในส่วนของภาษีผมคิดว่ามันแย่มากๆนะครับผมเลือกรับเรื่องภาษีไม่ได้ก็ต้องยกเลิก ยกเลิกก็ถูกเอ่อ ริบเงินนั้นเหมือนกันนะครับผม และอีกอย่างหนึ่ง รู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติว่าท่านเพื่อนๆยกเลิกหรืออะไรแล้วนะครับ ทางเขาก็จะมาเก็บนะเขาก็จะมานับมานู่นมานี่มานับมาเกิดความเสียหายหรือว่าเกิดสินค้าเสื่อมคุณภาพ หรือเกิดจากของหายอีกเขาก็มาเช็คอีก ก็จะมาปรับกับเราอีก ได้ยินข่าวได้ยินจากข่าวสารเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะได้เล่าสู่กันฟังมาครับว่าของที่จะมายกคืนถ้าเกิดยกเลิกแล้วยกคืนเขาก็จะมาเช็คสต็อกเช็คสต็อกไม่ตรงอีกก็จะปรับอีกนะครับผมนั่นก็ผลักภาระมาให้กับผู้ที่ร่วมลงทุนอีก ดังนั้นก็เกิดความเสียหาย สองพัน ล้านบาทนี่ก็ถือว่าไม่แปลกเพราะว่าเปิดได้ร้านเปิดร้านในทั่วประเทศ แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงแรกๆที่บูมมากๆสำหรับร้านขายของชำที่เข้าร่วมนะครับผมแต่ก่อนเขาก็ให้ร้านขายของชำร้านเดิมเข้าร่วมนะแต่หลังๆนี่คือคุณอยากเปิดร้านแบบเขาเลยแบบไม่เคยมีประสบการณ์ แล้วก็มาเปิดร้านเลยอ่ะก็ได้เหมือนกันนะครับเขาก็อยากได้ยอดขายอยากได้การขยายสาขานะครับแต่ว่าผมว่าน่าจะผิดพลาดในระบบ ของเขาแล้วก็สัญญาที่ไม่เป็นธรรมด้วย นี่ก็ถือว่าเป็นสาเหตุที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสองสาเหตุใหญ่ๆทำให้เกิดความเสียหาย แล้วก็ก็แย่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวร้านขายของชำที่ลงทุนกับเขานะครับผมแล้วก็เกิดความเสียหายสู้ๆต่อไปครับผมวันนี้สวัสดีครับผม